เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้ โอ๊ยน่ากลัว ทำไง อะไรอ่ะ เมื่อกี้ผีอะไรอ่ะ ตกใจหมดเลยอ่ะ ไปออกจากที่นี่กันเถอะ เพื่อน เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย โอ้โห อะไรไม่รู้เนี่ยเป็นพานหมดเลย ไม่ทำความสะอาดบ้างเลยเหรอเนี่ย ห้องใต้ดินเหรอ ไปกันไปกัน อย่าพาไปหาผีนะเพื่อนอู้ วาร์ปมาแล้ว วาร์ปแล้วที่ไหน มองไม่เห็นเลยอะไม่มีไฟฉายด้วย อุ้ยเจอเพื่อน ไปตรงนู้นไปตรงนู้น อุ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยอะทุกคน มองไม่เห็น มีผีอยู่ด้านหน้า เฮ้ย เดินเข้าไปเลยใช่ไหม อะไรมาน่ะ เดินเข้าไปเลย โอ้ย หายวับไปกับตา ไปวิ่งวิ่งวิ่งซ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 ิ่ง โอ้ นี่มันที่ไหนกันเนี่ยฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ไปเพื่อนเดินไปเรื่อยๆ ไม่มีไฟฉายเลยอ่ะ วิ่งก่อนวิ่งซิ่งซิ่ง ก็ข้างหลังคือตามมาแล้วติดติด ไปเพื่อนวิ่งเข้าไปเลย เดี๋ยวจะมีคนรับเซเว่นอยู่ไม่ใช่คนต้อนรับหน้าเซเว่นอยู่ใช่ปะ โอเค อะไร เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไร คนต้อนรับประตูเซเว่นเหรอ อู้ตกใจนึกว่าผี โอ้ นี่มันห้องอะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรอ่ะ มืดจัดเลยอ่ะ เออรอด้วย เอ้ย เอา เอาหลง หลง อุ้ยไม่เล่นแล้วอุ้ยอุ้ยไม่เล่นแล้วลาก่อนลาก่อน